สวัสดีค่ะ เคที่จาก DJ KATHY Channel กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับบรรยากาศในบ้านที่บ้านเลยค่ะ เคที่ไม่ได้ไปที่ทำงานนะคะวันนี้เพราะว่า แอคครีมเขาจะใช้วันอังคารเป็นวันหยุดสำหรับทำบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็มี คนงานที่ออฟฟิศที่ทำงานมามาช่วยทำบ้านคนหนึ่งนั้นเคที่ก็เลยต้องคอยดูแล คอยกำกับนะคะ จริงๆไม่ใช่คอยกำกับหรอกค่ะ คอยแบบทำอาหารให้แอคครีมเช้ากลางวัน แล้วก็ทำอาหารให้น้องเขาด้วย ก็เลยไม่ไม่ไม่กล้าออกไปไหนไกล ตอนแรกเนี่ยเคที่กะว่าเคที่จะออกไปห้างโคไปซื้ออาหารอะไรอย่างนี้ก็เลยเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไปที่ทำงาน แวะที่ห้างโคก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้เคที่มีเรื่องที่จะมาแชร์ให้ฟังเป็นเรื่องเล่านะคะ เป็นเรื่องเล่าของพี่สาวคนรู้จักคนหนึ่ง นะคะ ซึ่งย้อนกลับไป เมื่อ สามปีเกือบสี่ปี เคที่ก็จะรู้จักพี่สาว พี่สาวคนนี้แกมาตลอด พี่สาวเขาทำงานเป็น เป็นเป็นข้าราชการ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีเป็นเป็นถึงระดับหัวหน้า นะคะ เงินเดือนก็เยอะ พี่สาวเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องของเงินเงินทองทองอะไรแบบนี้ เลิกกับสามีคนไทย แล้วก็มีลูกชายลูกติดสองคนหน้าตาดีทั้งคู่เลยเขาเคที่เห็น แล้วก็พี่สาวเขาก็มีแฟนเป็นฝรั่ง เขาก็เดินสายฝอ มีแฟนเป็นฝรั่ง แล้วก็แฟนฝรั่งเขาเนี่ย พี่สาวเขาคบได้มา สามเกือบสี่ปี ณวันนั้นที่พี่สาวเล่าให้เคที่ฟัง นะคะ ก็คบกันมาเรื่อยๆ ในระหว่างทางเนี่ย มันก็จะมีหลายอย่างที่ทำให้พี่สาวเกิดความไม่มั่นใจกับแฟนฝรั่ง เพราะว่าพี่สาวสังเกตดูว่า แฟนฝรั่ง ของพี่สาวเนี่ยเขาไม่ค่อยบอกว่าเขาทำงานอะไร เขาบอกแต่ว่าเขา เป็นนักธุรกิจ พี่สาวก็ในระหว่างที่คบกันปีแรกปีที่สองก็พยายามถามว่าธุรกิจเกี่ยวกับอะไร เขาก็ไม่บอกเขาว่าเขาต้องติดต่อธุรกิจกับเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ที่กรุงเทพ ทีนี้พี่สาวก็พยายามอยากรู้ว่าเอ๊ะเพื่อนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ว่าสังเกตว่าในขณะที่คบกันมา กับแฟนฝรั่งเนี่ยคือคบกันมาสามปีเกือบสี่ปีเนาะ เขาจะคุยเขาจะแชทอยู่ตลอดเวลาเขาจะเล่นโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งเวลา นอนอยู่ด้วยกันกับพี่สาวนะคะ คือพี่สาวเขาสังเกตดูว่าเขาจะแชทจะคุยอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าโทรศัพท์เนี่ยคือแบบว่าเขาจะไม่ไม่ลืมเลย แม้กระทั่งเวลาเข้าห้องน้ำเขาก็จะเอาโทรศัพท์เข้าไปด้วย คิดว่าคงจะแชทกันเพราะว่าผู้หญิงมันมีเซนส์ ก็รักๆเลิกเลิกกันแบบนี้มาตลอดในระยะเวลาที่คบกันมากับแฟนฝรั่ง แล้วแฟนฝรั่งเนี่ยเขาก็จะกลับไปต่างประเทศเขา นะคะเขาจะกลับไปที่ประเทศเขา แล้วก็ เขาเป็น เยอรมันเนาะขอโทษนะคะเขาเป็นเยอรมันกลับไปพอกลับมาเขาก็จะ คือในระหว่างกลับไปก็จะคุยกันตลอดเนาะเพราะว่าคบกันเป็นแฟนกัน รู้ว่าคบกันเป็นในฐานะแฟนก็จะติดต่อกันคุยแชทกันตลอดพอจะมา พอจะมาที่ไทยพี่สาวก็จะไปรับแฟนที่สนามบินแล้วก็รับมาที่บ้าน นะคะเขาก็จะ ให้เงินลูกพี่สาวบ้างคนละพันสองพันอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้เงินน้องชายให้เงินคุณพ่อซื้อของมาฝากแต่ว่าส่วนใหญ่พี่สาวจะเป็นคนเลี้ยงดูปูเสื่อ นะคะทำอาหารให้กิน แล้วก็พาไปช้อปปิ้ง แล้วก็ ซื้อเครื่องดื่มซื้อเหล้าซื้อเบียร์เลี้ยงเขาชอบดื่มนะคะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ทำอาหารเลี้ยงดูอย่างดีแล้วก็มีอยู่หลายๆครั้งในขณะที่นอนอยู่ด้วยกันพี่สาวก็เห็นเขาลุกเข้าห้องน้ำ เขาก็จะเอาโทรศัพท์ไปด้วยเห็นเขาก็คือเหมือนแชทอยู่ตลอดคุยตลอดพี่สาวก็เลยว่าเออ จะถามเขาดูว่ามันยังไง คุณคุณคุณทำงานอะไรเหรอแล้วคุณคุยอยู่กับใครตลอดเวลาฉันสังเกตดูคุณจริงจะถามหลายครั้งแต่ก็ไม่กล้าถามสักทีอะไรอย่างนี้นะคะจนมีวันหนึ่ง นอนอยู่ด้วยกันแล้วผู้ชายแฟนของพี่สาวลุกไปเข้าห้องน้ำลุกไปอาบน้ำแล้วก็ก็ลืมเอาโทรศัพท์เข้าไปด้วยแม้มันจะมีวันมีวันเป็นเป็นของพี่สาวที่จะได้รู้ <laughs> เขาลืมเอาโทรศัพท์เข้าไปในห้องน้ำด้วยพี่สาวก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูนะคะก็ก็กลัวแล้วก็จริงๆใจของพี่สาวน่ะคือระแวงอยู่แล้วแหละสงสัยอยู่แล้วแหละเพราะผู้หญิงเราจะมีเซนส์ใช่ไหมคะ ก็หยิบมาดูก็เห็นเขาน่ะแชทคุยกับผู้หญิงไทยอีกคนหนึ่ง แชทค้างอยู่นะคะก็ลืมโทรศัพท์เข้าน้ำพี่สาวรู้แล้วพี่สาวก็โทรศัพท์วางไว้เหมือนเดิมเพราะก็เขาจะระมัดระวังเรื่องโทรศัพท์มาก ทีนี้ก็รอให้แฟนออกมาจากห้องน้ำพอแฟนออกมาจากห้องน้ำพี่สาวก็ ตั้งใจไว้แล้วว่าจะถามว่า ตกลงยังไงคุณคุยกับใครกับเพื่อนเหรออะไรอย่างเงี้ย พี่สาวก็ถามแบบนั้นจริงแฟนก็ออกมาก็ถามว่า คุณคุยกับใครอยู่เหรอฉันเห็นคุณคุยตลอดเวลาคุยคุณกับผู้หญิงไทยอีกคนใช่ไหมคุณมีคนอื่นนอกจากฉันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย อ่าถามถามเพื่ออยากรู้ผู้ชายฝรั่ง แฟนของพี่สาวก็โวยวายนะคะโวยวายนี่คุณดูโทรศัพท์ผมเหรอคุณหยิบโทรศัพท์ผมไปดูแบบส่วนตัวนี่เป็นของส่วนตัวของผมนะผมไม่ชอบให้ใครหยิบโทรศัพท์ผมอะไรอย่างเงี้ยคุณก็รู้ว่าคุยกันแล้วอะไรเงี้ยฉันแค่หยิบขึ้นมาดูเองเพราะว่าฉันก็สงสัยว่าฉัน อยู่ในฐานะอะไรเพราะเราคบกันมา จะสี่ปีแล้ว นะคะเราก็รู้กันแล้วว่าเราเป็นแฟนกันแต่ว่าฉันเห็นคุณคุยโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา กับผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่สาวก็บอกว่าฉันเห็นคุณคุยโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลากับผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใครพี่สาวก็เลยถามเลยว่าเขาเป็นใครคุณบอกฉันได้ไหมแล้วคุณคุยกันเนี่ยยังไง แล้วฉันล่ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วแฟนของพี่สาวก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนผมเป็นเพื่อนสนิท ผมบางทีผมก็ไปพักอยู่กับเขาเวลามาเมืองไทยที่ไม่ได้มาหาคุณ แล้วก็เราทำธุรกิจด้วยกันที่สำคัญเขายืมเงินผมอยู่ประมาณห้าล้านผมอยากได้เงินคืนฉะนั้นผมก็ต้องมีการติดต่อกับ กับเพื่อนของผมคนนี้อยู่ตลอดเวลาจะต้องมีการ connection เพราะผมต้องการได้เงินคืนแล้วก็พยายามที่จะบอกพี่สาวว่าคุณเข้าใจผมนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรเราเป็นแค่เพื่อนกัน พี่สาวเขาก็พี่สาวแกก็พยายามเชื่อแหละเพราะว่าทางแฟนพยายามอธิบายก็พยายามเชื่อก็จบไปไม่มีอะไรเรื่องนี้ นะคะอยู่มาอยู่มาอีกก็เห็นอยู่นี้ตลอดนะคะอย่าอย่าหลอดแล้วพี่สาวแกก็เริ่มทนไม่ได้ว่าเอ๊ะคบกับแฟนต่อไปเนี่ยคงไม่ได้อะไรเพราะว่าทิศทางดูเหมือนจะ คือไม่ไม่เห็นทางเลยนะคะไม่เห็นความเป็นไปได้ นะคะเพราะว่าพี่สาวเขาอยากได้เขาอยากได้ความรักแท้ๆอยากได้มิตรภาพอยากได้อยากได้ความสัมพันธ์ที่มาอยู่ด้วยกันแบบว่าเป็นเพื่อนคู่คิด นะคะเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นสามีภรรยากันในอนาคตแล้วก็พี่สาวเขาคิดคิดเลยก่อนหน้านี้นะคะคิดไปไกลว่าเออจะอยากจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เห็นแฟนตัวเองพูดสักทีขอสักทีนะคะก็ก็ไม่เห็นพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ดีทุกอย่างเพียงอย่างเดียวคือ เขาคุยกับโทรศัพท์แชทกับผู้หญิงคนนี้ตลอดเวลาทีเนี้ยพี่สาวก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวแฟนตัวเองกลับไป ต่างประเทศแล้วก็จะบอกเลิกตัดสินใจว่าจะเลิกเพราะว่าไม่ไหวแล้วอะไรเห็นแบบนี้มาตลอดทีนี้ก็แฟนก็กลับต่างประเทศไปพี่สาวก็ไปส่งที่สนามบินตอนตอนไปรับก็ไปรับที่สนามบินนะคะรับกลับมาบ้านและทุกครั้งกลับมาบ้านเขาผู้ชายเนี่ยแฟนเนี่ยก็จะไม่ชอบนอนโรงแรมก็จะพักอยู่ที่บ้านพี่สาวเลย นะคะใช้ชีวิตกันแบบสามีภรรยาเลยมาพักอยู่ที่บ้านพี่สาวพ่อแม่ครอบครัวก็รู้ นะคะเพราะว่าเขาไม่ต้องจ่ายไงเขามาพักอยู่ที่บ้านพี่สาวว่าบ้านพี่สาวเขาก็ค่อนข้างมีฐานะนะคะเขาก็ทำงานดีการงานมั่นคงเอางี้ดีกว่า เนี่ยก็ไปส่งแฟนที่สนามบินพอไปส่งเขาก็บอกลากันนู่นนี่นั่นก็ยังแชทคุยกันอะไรพอกลับไปปุ๊บพี่สาวก็เลยตัดสินใจว่าเออคือมองมันมองไม่เห็นอนาคตไงนะคะพี่สาวก็เลยส่งข้อความไปว่าคุณไม่ต้องส่งข้อความมาหาฉันแล้วนะไม่ต้องโทรมาอะไรแล้ว คือ give up คือยุติคือหยุดความสัมพันธ์คือแบบจะพูดง่ายๆจบเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายฝรั่งแฟนพี่สาว แกก็พยายามแบบพยายามตื้อพยายามแบบเอ่อ please นะคะอย่าอย่าจากผมไปเลยอยู่กับผมเถอะผมผมรักคุณนะผมอยู่กับคุณแล้วผมมีความสุขนู่นนี่นั่นก็พยายามอธิบายไปแหละแต่พี่สาวแกตัดสินใจว่าไม่ไม่ไปต่อจะจบแค่นี้จะพอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย จนในที่สุดคือพี่สาวก็ส่วนหนึ่งแกเล่าให้เคที่ฟังนะคะคือแกให้ใจไปหมดแล้ว เอาใจแล้วก็เอาความรู้สึกไปเล่นให้ไปหมดแล้ว ก็ยังแบบว่ายังยังคงแบบว่า เหมือนโหยหาอยู่ยังคงแบบว่าสงสาร ใจเนี่ยปากเนี่ยบอกไปว่าจะเลิกแล้วแต่ทุกครั้งที่เขาโทรมาก็จะมีผลทุกเขาที่เขาสะกิดมาหรือว่าส่ง message ส่ง อะไรมาก็จะก็จะรับนะคะตอนแรกบอกจะไม่รับว่าจะบล็อกจะอะไรแต่ก็รับแล้วผู้ชายฝรั่งคนนี้น่ะแฟนพี่สาวก็มีความพยายามมากถ้าเขาติดต่อพี่สาวไม่ได้เขาก็จะโทรมาหาคุณพ่อพี่สาวแล้วจะโทรมาหาน้องชายแล้วก็ลูกชายทั้งสองคนเข้าเข้ากับลูกชายของพี่สาวได้ด้วย นะคะก็จะพยายามโทรมาแล้วก็ติดต่อก็ได้คุยกันอีกมาจนถึงวันนี้ทีนี้เคที่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวของพี่สาวที่สุดแล้วจะจบลงอย่างไรเพราะว่าวันนี้ พี่สาวกับแฟนก็ยังคบกันอยู่แต่ว่าเดี๋ยวก็เลิกเลิกคบคบแล้วก็มีระแวงกันอยู่ตลอด เออถ้าถามพี่สาวถามเคที่ว่าถ้าเป็นน้องเคที่ทำยังไงการคบกันแบบระแวงแบบนี้การคบกันแบบไม่ไม่เชื่อใจกันไม่ไว้ใจกันและเขาก็ทำให้เราไม่เชื่อด้วย นะคะเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่ของเราก็ได้ นะคะเคที่ว่า ต่อให้เราออกความคิดเห็นไปสักร้อยความคิดเห็น นะคะที่สุดแล้วคนที่จะตัดสินใจเลือกว่าจะเลือกทางของตัวเอง ก็คือพี่สาวเองนั่นแหละเคที่ก็บอกกับพี่สาวไปว่าพี่คะเคที่ว่าต่อให้ พี่ไป ไปขอความคิดเห็นจากใครไปเล่าให้เพื่อนอีกหลายๆคนฟังแต่ละคนก็จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปแต่ที่สุดแล้ว พี่จะเป็นคนที่ตัดสินใจ ของของของพี่ได้เองเพราะว่าพี่อาจจะแบบเอ้ยทนไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วคบกันไปนานๆเสียเวลามองไม่เห็นอนาคตพี่จะเป็นคนเลือกเลือกเองเพราะว่าเคที่เข้าใจว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกเรานะคะไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายถูกเลือก เราเป็นคนเลือกได้นะคะเพราะว่าพี่สาวที่เคที่เห็นพี่สาวเขาเป็นคนสวยอ่ะเออสูงโปร่งแล้วเป็นคนหน้าตาดีลูกผู้ชายสองคนก็หน้าตาดีทั้งสองคนเลยนะคะแล้วก็การงานก็ดีฐานะก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเคที่ตามความรู้สึกเคที่นะเคที่บอกว่าพี่สาวก็ทำก็ทำดีแล้วในแต่ละวันเขาเอาใจใส่ดูแลแฟนฝรั่งก็อย่างดีแต่ถ้าคนไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่สินของพี่สาวกับเขาอาจจะไม่เสมอกัน นะคะถ้าพี่สาวเลิกไปตอนนี้ก็อาจจะเจอคนที่ดีกว่าหรืออาจจะไม่เจอคนที่ดีก็ไม่รู้อะนะคะแต่ว่าเคที่สำหรับเคที่นะเคที่ว่า พี่สาวมาเสียเวลามากเกินไปสี่ปีคือถือว่าเยอะนะสำหรับเคที่นะคะคือทรงดีแบบพี่สาวนะเคที่ว่ายังหาได้อีกเยอะ นะคะยังหาได้อีกเยอะแต่ก็ไม่ได้บอกเขาไปแบบนี้หรอกแต่ก็บอกว่าให้พี่สาวนะตัดสินใจเองเลยค่ะเพราะว่าคนที่ใช่ มันคือใช่ คนที่เขาบอกเขาแฟนฝรั่งของพี่สาวบอกพี่สาวว่าผมรักคุณนั่นนั่นแต่เขาการกระทำของเขาคำพูดกับการกระทำมันเหมือนเหมือนสวนทางกันอะ มันเหมือนไม่ใช่ มันเหมือนแบบมีอะไรที่ขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลา ถ้าบอกว่ารัก เออเขาทำอะไร คำพูดกับการกระทำมันต้องไปในทิศทางเดียวกันใช่ไหมคะแต่บอกว่ารักแล้วทำไปอีกอย่างมันมันก็ไม่ใช่แล้ว นะคะถ้าเขาจะรักเรา คนที่เขาจะรักเราคือที่ว่าถ้าเกิดว่า เราไม่ต้องพยายามนะ คนที่ใช่ เราไม่ต้องพยายาม บางทีเราอยู่เฉยๆเขาก็รักนะถ้าคนที่เขาจะรักถ้าคนที่ใช่คือยืนอยู่เฉยไม่ต้องทำอะไรเลย เราไม่ต้องพยายามไปไขว่คว้า มันก็คือใช่มันก็คือความรักแต่ถ้าคนไม่ใช่ ทำอะไรมันดูขัดหูขัดตามันดูขวางตาไปซะหมดนะคะก็เลย เล่าให้พี่สาวฟังพูดให้พี่สาวฟังนะคะพี่สาวโทรมา มาถามไถ่เคที่นั่นแหละว่าเออเมื่อไรจะกลับไทยนู่นนี่นั่นถามทุกสุขกันนานแล้วเราไม่ได้คุยกันนะคะ แล้วเมื่อวานก็มีโอกาสได้คุยกับยายบนด้วยนะคะยายบนยูทูบเบอร์คนดังแกก็โด่งดังไปแล้วนั่นแหละค่ะเรื่องของพี่สาวเคที่ก็มา เล่าให้ฟังแต่เพียงเท่านี้เพื่อเผื่อจะเป็น อุทาหรณ์สำหรับสาวๆบางคนกำลังเดินสายฝอ บางคนกำลังพูดคุยอยู่กับฝรั่งหรือบางคนเดินไปแล้วจะไปต่อหรือว่าจะหยุดหรือว่าจะพอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน จะกลับมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับฟังรับชมนะคะไปแล้วค่ะสู้ตายค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ